การอบรมเชิงปฏิบัติการขั้นพื้นฐาน การพัฒนาการจัดประสบการณ์ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย วันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2
ขั้นพื้นฐาน การพัฒนาการจัดประสบการณ์บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยปีงบประมาณ 2565 และขอเรียนเชิญท่านสุทินธร ปานวัชราคม ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล
วิทยาศาสตร์ 2. เตรียมความพร้อมและติดตามการจัดทำโครงงานเพื่อขอรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2514 และ 2515 ในการอบรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสถานศึกษาในสังกัด สนับสนุนวิทยากรท้องถิ่น และวิทยากรพี่เลี้ยงจำนวน 22 คน
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณ
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
วันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายพิญโยกันหา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ได้รับมอบหมายจากนายพิเชษฐ์นนท์พระ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ให้เป็นประธานในโครงการ การพัฒนาการจัดประสบการณ์บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย โดยคณะการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการประกอบด้วย นางสุทินธร ปานวัชราคม ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศและประเมินผล พร้อมกับคณะทำงานวิทยากร เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับสถานศึกษาในสังกัด เพื่อไปดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยในสถานศึกษา
สองสาม นิ้วกลางค่ะนิ้วกลาง หนึ่งสองสาม
กดแล้วมันไม่ลงอ่ะพี่อ้น
ปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที
ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่ส่ายเอวไปมาอ้อสะบัดไหล่ส่ายเอวไป ในจังหวะสามช่า
ความรู้ที่ได้จากการอบรมได้แก่ การเรียนรู้แบบโครงงาน และการจัดการเรียนรู้ 20 กิจกรรมการทดลอง ผู้อบรมในวันนี้คือ ครูประจำสาระการเรียนรู้การศึกษาปฐมวัย ประจำอำเภอโชคชัยและอำเภอจักราช ผู้เข้าร่วมการอบรมนอกจากจะได้รับความรู้แล้ว ยังได้ทำกิจกรรมการทดลองผ่านกระบวนการการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ กิจกรรมการทดลองเนินน้ำ กิจกรรมการทดลองวิ่งร่ม กิจกรรมทดลองการเป่าฟองสบู่ กิจกรรมวิทยาการคำนวณตามล่าเส้นทางหากล่องสมบัติ
นะคะ คุณครูใช้แต่ลูกศรเดิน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 ตามแผนผังข้างบน แต่คุณครูลืมดูว่าเดินหน้าลูกศรชี้ขึ้นบนนะคะ
กิจกรรมวิทยาการคำนวณพิกเซล และการสร้างและการจัดบรรยากาศการเรียนรู้แบบโครงงาน การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้องประชุมบุญหลายราตรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2
ว่าท่านเนี่ยจะนำความรู้นะคะจากการอบรมครั้งนี้ไปพัฒนาลูกๆลงไปให้ถึงลูกจริงๆนะคะ